เมื่อความรักกลายเป็นเกมอันตราย แสงไฟนีออนสั่นไหวเหนือถนนเปียกฝน กลิ่นเหล็กสนิมผสมควันรถลอยเข้าจมูก ฉันยืนอยู่หน้าตึกเก่า ผนังเย็นชื้นแนบฝ่ามือ หัวใจเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น หน้าจอสว่างวาบในความมืด ข้อความสั้นเพียงบรรทัดเดียว เธอมาถึงแล้ว ลมหายใจฉันสะดุด ความทรงจำไหลย้อนเหมือนน้ำเย็น คืนแรกที่เราจับมือกันยังอุ่น ประตูเหล็กเปิดครืด เสียงดังเกินไปสำหรับความเงียบ เงาคนหนึ่งก้าวออกมา รองเท้าหนังแตะพื้นชา น้ำฝนกระเด็นขึ้นเป็นประกาย ฉันได้ยินเสียงหัวเราะแผ่ว กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคย หวานเกินไป ทำให้ท้องไส้บิดตัว เธอยิ้ม ดวงตาไม่ยิ้มตาม ไฟถนนสะท้อนเป็นเส้นคม เกมเริ่มแล้ว เธอกระซิบใกล้หู ลมหายใจร้อนชื้นแตะผิว ฉันถอยหนึ่งก้าว ส้นเท้าชนขอบฟุตบาท ความเย็นไหลขึ้นสันหลัง เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังจากด้านหลัง จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนคนที่พยายามซ่อนตัว เธอชูโทรศัพท์ หน้าจอแสดงตัวเลขถอยหลัง ทุกวินาทีดังในหัว กล้องวงจรปิดหมุนช้า ไฟแดงกระพริบ เหมือนดวงตาที่เฝ้ามอง เธอถามด้วยน้ำเสียงเรียบ พร้อมจะเสียอะไรบ้าง เพื่อพิสูจน์ความรัก ฉันกลืนน้ำลาย ลิ้นแห้งฝืด มือสั่นโดยไม่ตั้งใจ เสียงไซเรนไกลลิบ หรือเป็นเพียงลมที่ลอดซอย ความจริงเริ่มบิดเบี้ยว เธอก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเราเชื่อมกันบนพื้นเปียก หัวใจฉันเต้นดังจนได้ยิน ตัวเลขบนหน้าจอเหลือเพียงไม่กี่จังหวะ เหงื่อเย็นซึมตามขมับ ฉันมองเห็นสิ่งที่เธอซ่อนไว้ในมือ โลหะเย็นสะท้อนแสง ปลายนิ้วฉันชา เสียงนับถอยหลังหายไปพร้อมรอยยิ้มของเธอ รอยยิ้มนั้นไม่เคยจาง มันค้างอยู่เหมือนหน้ากาก แสงไฟสะท้อนขอบโลหะเป็นเส้นบาง ฉันได้ยินเสียงเลือดไหลในหู โลกภายนอกค่อยๆเงียบ เหลือเพียงการหายใจของเรา มือเธอขยับ โลหะเย็นเฉือนอากาศ กลิ่นคาวจางๆลอยขึ้น ฝนเริ่มตกหนักกว่าเดิม หยดน้ำกระแทกพื้นดังรัว เหมือนเสียงนับที่เร่งเร้า เงาดำด้านหลังขยับเข้าใกล้ ลมหายใจอีกคู่ปะทะต้นคอ ฉันไม่กล้าหันกลับไปมอง ผนังตึกเย็นจัด ความชื้นซึมผ่านเสื้อ ผิวหนังเหมือนถูกแช่น้ำแข็ง เธอเอียงศีรษะ ดวงตาจับจ้องไม่กระพริบ แววตานั้นเต็มไปด้วยความคาดหวัง คำพูดไม่จำเป็น เกมนี้ไม่ต้องการคำอธิบาย กติกาถูกเขียนไว้ในความเงียบ เสียงโลหะกระทบกัน เบาแต่คม มันทำให้ฟันฉันสั่น ฉันพยายามก้าวถอย แต่เท้าหนักเหมือนถูกตรึง พื้นถนนกลายเป็นลม ภาพอดีตแทรกเข้ามา เสียงหัวเราะในคาเฟ่ แสงแดดยามเช้าบนแก้วกาแฟ ทุกอย่างดูห่างไกล เหมือนภาพที่ถูกลบสี เหลือเพียงโครงร่างซีดจาง เธอขยับเข้ามาอีก ระยะห่างหายไป ฉันได้กลิ่นลมหายใจชัดเจน มันไม่ใช่ความหอม เป็นกลิ่นโลหะกับความตึงเครียด ทำให้หัวใจบีบรัด เสียงฝีเท้าหยุด คนด้านหลังยืนนิ่ง ความเงียบหนาแน่นขึ้น ไฟนีออนกระพริบแรง เงาของเราสั่นไหว เหมือนภาพที่กำลังแตกสลาย เธอยื่นมือมา ปลายนิ้วสัมผัสข้อมือฉัน ความเย็นแล่นขึ้นแขน หัวใจเต้นเร็ว จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนกำลังหลุดจากอก เธอกระซิบอีกครั้ง เสียงต่ำและแน่น ความหมายซ่อนอยู่ระหว่างคำ ฝนไหลลงตามแก้ม แยกไม่ออกจากเหงื่อ รสเค็มติดริมฝีปาก ฉันมองไปที่โลหะในมือเธอ แสงสะท้อนเหมือนสายฟ้า ภาพนั้นฝังแน่นในสายตา มืออีกข้างของเธอขยับ เหมือนส่งสัญญาณ เงาด้านหลังขยับตาม ความกลัวก่อตัว มันหนักและช้า เหมือนหมอกที่คืบคลาน ฉันพยายามพูด เสียงติดคอ ถ้อยคำแตกสลายก่อนออกมา เธอส่ายหน้า รอยยิ้มยังอยู่ เหมือนเธอคาดเดาทุกอย่าง เสียงหัวใจฉันดังเกินไป กลบเสียงฝน กลบทุกความคิด พื้นถนนลื่น รองเท้าเสียหลักเล็กน้อย มือเธอกระชับแน่นขึ้น โลหะเฉียดผิว ความเย็นฝากระออยอขนลุกซู่ทั่วร่าง ฉันได้ยินเสียงตัวเองหายใจ ถี่และตื้น เหมือนคนกำลังจมน้ำ เธอหัวเราะเบา เสียงนั้นไม่อบอุ่น มันแหลมคมเหมือนมีด แสงไฟจากรถที่ผ่านไป ส่องเข้ามาชั่ววูบ เผยให้เห็นสีหน้าคนด้านหลัง ดวงตาคู่นั้นว่างเปล่า ไร้แววลังเล เหมือนเครื่องจักรที่รอคำสั่ง ฉันรู้สึกถึงผนังอีกด้าน มันใกล้เกินไป ไม่มีที่ให้หนี เธอขยับโลหะขึ้น ช้าและมั่นคง เหมือนพิธีกรรม เสียงโลหะเสียดสีกัน เส้นประสาทฉันตึง ความคิดหยุดชะงัก ภาพในหัวสลับไปมา คืนฝนตก เสียงหัวเราะ คำสัญญา คำสัญญานั้นแตก เหมือนแก้วที่ตกพื้น เสียงแตกดังในใจ เธอมองนาฬิกา คิ้วขมวดเล็กน้อย เหมือนเวลาไม่พอ คนด้านหลังขยับอีกครั้ง เงาทาบซ้อนกับเรา ความมืดหนาขึ้น ลมหายใจร้อนปะทะหลังหู ฉันรู้สึกถึงแรงกด มืออีกคู่แตะไหล่ ความเย็นจากโลหะ ความร้อนจากลมหายใจ สองความรู้สึกชนกัน ฉันพยายามรวบรวมสติ มองหาทางรอด ทุกทางถูกปิด เสียงฝนเริ่มช้าลง เหมือนโลกหยุดฟัง ช่วงเวลายืดยาว เธอพูดชื่อฉัน น้ำเสียงเรียบ แต่มีบางอย่างสั่นไหว ดวงตาเธอสบตาฉัน ใกล้จนเห็นเส้นเลือด ความคุ้นเคยบิดเบี้ยว มือฉันกำแน่น เล็บจิกฝ่ามือ ความเจ็บช่วยย้ำว่าฉันยังอยู่ โลหะขยับเข้าใกล้ ระยะห่างหายไป ความเย็นแตะผิวอีกครั้ง ฉันได้ยินเสียงบางอย่างแตก ไม่รู้ว่ามาจากไหน อาจเป็นในหัว ไฟนีออนดับวูบหนึ่งจังหวะ ความมืดกลืนทุกอย่าง หัวใจเหมือนหยุดเต้น เมื่อไฟติดอีกครั้ง ภาพตรงหน้าเปลี่ยนไป เงาคนด้านหลังใกล้กว่าเดิม มือเขาแข็ง แรงกดมากขึ้น ไหล่ฉันชา เธอมองดูอย่างพอใจ รอยยิ้มกว้างขึ้น เหมือนกำลังชนะ เสียงรองเท้าคนเดินผ่านไกลๆ ไม่มีใครหยุด เมืองยังเคลื่อนไหว ความจริงเจ็บปวด เกมนี้ไม่มีผู้ชนะ มีเพียงผู้ที่ยอมเสีย ฉันรู้สึกถึงความเย็นที่คืบคลาน มันไม่ใช่แค่โลหะ มันคือการทรยศ ลมหายใจฉันเริ่มช้าลง โลกหมุนช้า เสียงทุกอย่างเบาลง เธอขยับเข้าใกล้จนชิด ฉันเห็นเงาสะท้อนในดวงตาเธอ มันไม่ใช่ฉันคนเดิม ฝนหยุดตก ถนนเงาวับ ความเงียบกดทับ โลหะขยับอีกครั้ง ใกล้จนสัมผัส ความเย็นแทรกซึม คนด้านหลังโน้มตัว แรงกดเพิ่ม ฉันแทบหายใจไม่ออก หัวใจเต้นหนัก เหมือนจะระเบิด ทุกจังหวะเจ็บปวด เธอเอ่ยคำสุดท้ายของกติกา เสียงเบา แต่หนักอึ้ง ฉันมองไปที่มือเธอ แล้วมองไปที่ความมืดรอบตัว ทุกอย่างกำลังบีบเข้ามา ความรักที่เคยอุ่น กลายเป็นกับดัก เกมที่ไม่มีทางถอย เงาทั้งหมดซ้อนทับ ไฟนีออนสั่นไหวอีกครั้ง เสียงโลหะขยับใกล้กว่าเดิม ลมหายใจสุดท้ายในจังหวะนี้ เต็มไปด้วยความหนาว และความจริงที่กำลังคืบคลาน ความจริงนั้นหนัก มันกดทับอก ทำให้การหายใจติดขัด ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นเล็กน้อย ไม่รู้ว่ามาจากมือหรือหัวใจ ทุกอย่างปะปนกัน ดวงตาเธอยังจ้อง ไม่หลบ ไม่กระพริบ ในแววตานั้นมีบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ความโกรธ เป็นความสนุก ความสนุกที่เย็นชา เสียงโลหะขยับอีกครั้ง ใกล้ผิวมากขึ้น เย็นจนปวด ฉันรับรู้ถึงพื้นผิวขรุขระ เสียดสีกับผิวหนัง ความรู้สึกนั้นชัดเจนเกินไป คนด้านหลังขยับมือ นิ้วกดลึกลง เหมือนเตือนว่าฉันไม่มีอำนาจ ไฟถนนส่องลงมา ทำให้หยดน้ำบนพื้นเป็นประกาย งดงามอย่างผิดที่ผิดเวลา ฉันได้กลิ่นถนน กลิ่นฝน กลิ่นโลหะ ทุกกลิ่นผสมกัน ทำให้หัวหมุน เหมือนโลกเอียง เธอถอนหายใจเบา เสียงนั้นใกล้ ใกล้จนรู้สึกได้ถึงแรงสั่น ฉันจำได้ ครั้งหนึ่งเสียงนี้เคยทำให้ใจสงบ แต่ตอนนี้มันทำให้กลัว มือเธอสั่นเล็กน้อย แค่เสี้ยววินาที แต่ฉันเห็น รอยยิ้มยังอยู่ แต่กล้ามเนื้อรอบดวงตาตึง เหมือนเธอกำลังฝืน เสียงในซอยเงียบผิดปกติ แม้แต่แมวก็ไม่ร้อง เมืองเหมือนหยุดหายใจ ฉันพยายามขยับนิ้ว ความรู้สึกชากระจาย เหมือนเลือดไหลช้าลง โลหะสัมผัสผิวอีกครั้ง หนักกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม ฉันกัดฟัน ไม่ให้เสียงหลุด ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร เธอเอียงคอเล็กน้อย เหมือนกำลังพิจารณา เหมือนเลือกชิ้นส่วนบนกระดาน เกมนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจ มันคือการทดสอบ เสียงฝีเท้าห่างไกลดังขึ้น ใครบางคนเดินผ่านปากซอย แต่ไม่หันมอง แสงไฟจากหน้าร้านปิด ดับไปทีละดวง ความมืดคืบคลาน ฉันรู้สึกถึงลม มันพัดผ่านช้า เย็นและชื้น เธอขยับเข้าใกล้อีก ระยะห่างหายไป ฉันเห็นรายละเอียดบนใบหน้าเธอ เส้นเลือดเล็กๆ เหงื่อที่ขมับ รอยสั่นที่ริมฝีปาก ทั้งหมดนั้นจริง แต่รอยยิ้มยังคงอยู่ เหมือนถูกฝึกมา คนด้านหลังเปลี่ยนท่าทาง แรงกดเปลี่ยนตำแหน่ง ความเจ็บแปลบแล่นขึ้น ฉันสูดลมหายใจลึก อากาศเย็นแสบปอด ความคิดเริ่มชัดขึ้น เกมนี้ไม่ต้องการคำตอบ มันต้องการปฏิกิริยา ต้องการความกลัว เธอเฝ้าดู ดวงตาเป็นประกาย เหมือนเด็กที่รอผลทดลอง โลหะขยับช้า จังหวะสม่ำเสมอ เหมือนนาฬิกา ทุกวินาทีชัดเจน ยืดยาว หนักหน่วง ฉันได้ยินเสียงตัวเองในหัว ไม่ใช่คำพูด เป็นเสียงเตือน ร่างกายเริ่มปรับตัว ความเจ็บกลายเป็นพื้นหลัง สติกลับมาทีละน้อย เธอสังเกตเห็น คิ้วขมวด รอยยิ้มกระตุก เกมอาจเปลี่ยน หากฉันไม่เป็นอย่างที่เธอคาด ความคิดนั้นผุดขึ้น ไฟนีออนกระพริบอีกครั้ง เงาของเราขยับ เหมือนสิ่งมีชีวิต ฉันขยับไหล่เล็กน้อย แรงกดตอบสนองทันที หนักขึ้น คนด้านหลังหายใจแรง เสียงใกล้ กลิ่นเหงื่อผสมโลหะ เธอยกมืออีกข้าง เหมือนสัญญาณ ทุกอย่างหยุดชั่วครู่ ความเงียบกลับมา หนากว่าเดิม กดดันกว่าเดิม ฉันรู้สึกถึงชีพจร เต้นชัดที่ขมับ เหมือนจะทะลุผิว เธอมองฉันนิ่ง ไม่มีคำพูด แต่เต็มไปด้วยความหมาย เกมอันตรายนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นคืนนี้ มันเริ่มนานแล้ว เริ่มจากคำถามเล็กๆ การทดสอบเล็กๆ ที่ฉันไม่เคยสังเกต แสงไฟสะท้อนโลหะ เป็นเส้นยาว เหมือนรอยแผลในความทรงจำ มือเธอแน่นขึ้น กล้ามเนื้อเกร็ง ความลังเลหายไป ฉันรับรู้ถึงการตัดสินใจ มันลอยอยู่ในอากาศ หนักและเย็น เสียงบางอย่างดังขึ้น ไม่ไกล เหมือนวัตถุตกพื้น เธอเหลือบมอง แค่เสี้ยววินาที แต่เพียงพอ คนด้านหลังขยับตาม แรงกดเปลี่ยนอีกครั้ง จังหวะรวดเร็วขึ้น ฉันรู้สึกถึงโอกาส เล็กมาก แทบมองไม่เห็น หัวใจเต้นแรง เหมือนเตือนร่างกาย ให้ตื่น โลหะยังใกล้ แต่ไม่ขยับ เหมือนรอคำสั่ง เธอกัดริมฝีปาก รอยยิ้มเลือน ความไม่แน่ใจโผล่ขึ้น ฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดแรกกระทบหน้า เย็นและคม เสียงฝนกลบความเงียบ เปลี่ยนจังหวะเกม ทุกอย่างสั่นไหว ฉันใช้แรงที่เหลือ ขยับตัวเพียงเล็กน้อย พอให้เธอสังเกต ดวงตาเธอเบิกกว้าง แค่ชั่วครู่ แต่ฉันเห็น โลหะขยับตามสัญชาตญาณ มือเธอสั่น เกมไม่ราบรื่น คนด้านหลังสบถเบา เสียงนั้นหลุด บ่งบอกความรีบเร่ง ไฟรถจากถนนใหญ่สาดเข้ามา แสงสว่างชั่ววูบ เผยทุกอย่าง ใบหน้าทั้งหมด ความตึงเครียด เหงื่อที่ไหล ช่วงเวลานั้น ทุกอย่างถูกเปิดเผย ไม่มีที่ซ่อน เธอกลับมาจ้องฉัน สายตาเปลี่ยน ไม่มั่นใจเหมือนก่อน เกมอันตรายยังดำเนิน แต่กติกาเริ่มสั่นคลอน ความไม่แน่นอนแทรกซึม ฉันยืนนิ่ง หายใจช้า เก็บพลัง โลหะยังอยู่ใกล้ ความเย็นอย่างชัด แต่ใจเริ่มแข็ง ฝนตกหนักขึ้น เสียงดังกลบทุกอย่าง เมืองกลับมามีชีวิต เธอขยับถอยครึ่งก้าว แทบมองไม่เห็น แต่ฉันรู้สึก เงาของเราบนพื้นเปลี่ยนรูป ยาวและบิดเบี้ยว เหมือนเกมที่ผิดรูป ดวงตาเธอค้นหา บางอย่างในหน้าฉัน คำตอบที่ไม่ชัด ฉันมองกลับ ไม่พูด ไม่หลบ เพียงแค่มอง ให้เธอเห็น ว่าฉันยังอยู่ เกมยังไม่จบ ความตึงเครียดยังหนา ลมหายใจยังหนัก โลหะยังสะท้อนแสง มือยังสั่น ทุกอย่างค้างอยู่ในจังหวะนี้ ความรักที่กลายเป็นเกม ยังคงเล่นต่อ ในซอยแคบที่เปียกฝน ซอยแคบยังคงกักขังเราไว้ ผนังชื้นส่งกลิ่นอับ อากาศหนักเหมือนมีมือมองไม่เห็นกดลง ฉันยืนนิ่ง รับรู้ทุกการสั่นไหว แม้เพียงเสี้ยวลมหายใจ ฝนไหลเป็นสาย หยดน้ำกระทบพื้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จังหวะนั้นชวนให้สติคมขึ้น เธอขยับนิ้ว เล็กน้อย แต่โลหะสะท้อนแสงแรงขึ้น ดวงตาเธอไม่หลบ กลับส่องประกายแปลก เหมือนกำลังประเมินผล คนด้านหลังขยับเท้า เสียงรองเท้าขูดพื้น เผยความกระวนกระวาย ไฟจากรถคันหนึ่งลอดเข้ามา เงาทาบยาวบนผนัง ทุกการเคลื่อนไหวถูกขยาย ฉันรับรู้ถึงชีพจร เต้นแรงแต่สม่ำเสมอ ร่างกายเริ่มเชื่อฟัง เธอถอนหายใจ เสียงนั้นหนัก เหมือนมีบางอย่างค้างอยู่ในอก โลหะยังอยู่ใกล้ เย็นจนผิวตึง แต่ไม่ขยับ ความเงียบระหว่างเรา ไม่ใช่ความว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยคำถาม ฉันเห็นเธอกระพริบตา ช้า เหมือนกำลังชั่งน้ำหนัก ฝนกระเด็นใส่ใบหน้า หยดน้ำไหลเข้าตา แสบแต่ทำให้ตื่น คนด้านหลังเปลี่ยนท่า มือเลื่อนไปอีกตำแหน่ง แรงกดเปลี่ยนรูป ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นฝนกับถนนผสมกัน คุ้นเคยอย่างประหลาด ภาพอดีตแทรกเข้ามา ไม่ใช่ความหวาน เป็นสัญญาณเตือน คำถามที่เธอเคยถาม สายตาที่เธอเคยจ้อง ทุกอย่างเชื่อมต่อ เกมนี้ไม่ได้เกิดฉับพลัน มันค่อยๆสร้าง จากความไว้ใจ ไฟนีออนสั่น เสียงไฟฟ้าครางเบา เหมือนระบบที่ใกล้พัง เธอขยับข้อมือ โลหะเปลี่ยนมุม แสงสะท้อนเข้าตาฉัน ฉันไม่หลบ ปล่อยให้แสงบาดสายตา ให้เธอเห็นความนิ่ง คนด้านหลังหายใจแรง ความอดทนเริ่มหมด เสียงนั้นชัดขึ้น เธอยกมืออีกข้างชะลอเขา ทุกอย่างหยุด ช่วงเวลานั้น โลกเหมือนหยุดหมุน มีเพียงเสียงฝน ฉันเห็นรอยลังเลเสี้ยวหนึ่งในดวงตาเธอ เหมือนรอยร้าว โลหะยังไม่ขยับ ระยะห่างยังเท่าเดิม เกมค้างอยู่ เธอเอนตัวเล็กน้อย น้ำฝนไหลลงคาง หยดนั้นสั่น ฉันรับรู้ถึงโอกาส ไม่ใช่การหนี เป็นการเปลี่ยนจังหวะ เธอมองรอบซอย เหมือนคำนวณ เสียงเมืองเริ่มดังขึ้น รถผ่านไปอีกคัน แสงสาดเข้ามา เปิดเผยใบหน้าเรา คนด้านหลังหรี่ตา แสงนั้นไม่เป็นใจ ความรีบเร่งเพิ่ม ฉันขยับปลายนิ้ว ช้า แทบมองไม่เห็น แรงกดตอบสนอง ทันที แต่ไม่หนักขึ้น เธอขมวดคิ้ว ไม่พอใจ เกมเริ่มดื้อ ฝนตกหนักกว่าเดิม เสียงกลบคำสั่ง ทุกอย่างสับสน ฉันตั้งสติ หายใจช้า ให้จังหวะคงที่ โลหะยังคงเย็น แต่ความกลัวเริ่มเปลี่ยนรูป กลายเป็นความคม เธอเอ่ยชื่อฉัน เสียงต่ำ ไม่มั่นคงเหมือนก่อน ฉันสบตา ไม่ตอบ ปล่อยให้ความเงียบทำงาน คนด้านหลังขยับ เหมือนจะเร่ง เธอหันไปมอง แค่เสี้ยววินาที โลหะห่างจากผิว จังหวะนั้นชัดเจน ฉันไม่ขยับ เก็บแรง รอจังหวะ ไฟนีออนดับวูบ ความมืดเข้าครอบ เสียงฝนดังขึ้น ในความมืด ทุกการหายใจชัด ทุกการเคลื่อนไหวขยาย ไฟติดอีกครั้ง ภาพตรงหน้าเปลี่ยน ระยะห่างเพิ่มเล็กน้อย เธอก้าวถอยครึ่งก้าว โดยไม่รู้ตัว เงาบนพื้นเปลี่ยน คนด้านหลังสบถเสียงหงุดหงิด แผนเริ่มร้าว ฉันรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง เล็ก แต่ติ่ง โลหะยังอยู่ในมือเธอ แต่ข้อมือไม่มั่นคง เส้นเลือดผุด ฝนไหลลงตามแขน ผิวเย็น ความรู้สึกชัด เธอกัดริมฝีปาก รอยยิ้มเลือน เหลือความตึง ฉันก้าวเล็กน้อย ไม่ใช่หนี เป็นการขยับพื้นที่ แรงกดตามมา แต่ช้ากว่าเดิม การประสานไม่แน่น แสงจากหน้าร้านใกล้ซอย เปิดขึ้น เสียงประตูดัง เธอเหลือบมอง ความสนใจแตก เกมสะดุด คนด้านหลังขยับพลาด เท้าลื่น เสียงดังชัด ฉันใช้จังหวะนั้น หมุนไหล่เล็กน้อย แรงกดเปลี่ยน โลหะขยับตามสัญชาตญาณ มือเธอสั่น แผนเสียรูป ฝนตกหนัก เสียงดัง ความสับสนเพิ่ม ฉันยืนมั่น สายตานิ่ง จังหวะอยู่กับฉัน เธอพยายามควบคุม ยกโลหะขึ้น แต่ท่าทางไม่คม คนด้านหลังพยายามประคอง แรงกดกลับมา แต่ไม่เท่าเดิม ไฟรถสาดเข้ามาอีกครั้ง เปิดเผยทุกความผิดพลาด เหงื่อบนหน้าเธอ ฉันเห็นความกลัว ไม่มาก แต่มี เกมนี้ไม่ใช่ของฝ่ายเดียว มันต้องการการร่วมมือ และมันกำลังแตก เธอหายใจถี่ คำสั่งติดคอ สายตาวอกแวก ฉันไม่พูด ปล่อยให้ความเงียบกัดกิน ความมั่นใจของเธอ ฝนเริ่มซา เสียงเบาลง จังหวะชัดขึ้น โลหะยังใกล้ แต่ไม่คุกคามเท่าเดิม พลังเปลี่ยนมือ เธอมองฉันอีกครั้ง สายตาค้นหา คำตอบที่ไม่มา ฉันยืนนิ่ง ไม่ท้าทาย ไม่ยอม คนด้านหลังลังเล แรงกดไม่สม่ำเสมอ การประสานหลุด ไฟนีออนสั่น เงาบนผนังแตก เหมือนแผนที่พัง ฉันรับรู้ถึงความเหนื่อย ของทุกฝ่าย เกมยืดเยื้อ เธอขยับถอยอีก แทบมองไม่เห็น แต่จริง โลหะลดระดับ เพียงนิด พอให้ลมหายใจโล่ง ฉันใช้จังหวะนั้น ขยับน้ำหนัก สร้างสมดุลใหม่ ฝนหยุด หยดสุดท้ายตก ความเงียบกลับมา เสียงเมืองดังชัด รถ คน ชีวิต เธอมองออกไปนอกซอย เหมือนคิดถึงทางเลือก ที่ไม่อยู่ในกติกา คนด้านหลังขยับ ไม่แน่ใจ คำสั่งไม่ชัด ฉันยืนอยู่ตรงกลาง ไม่ถอย ไม่รุก โลหะยังสะท้อนแสง มือยังสั่น เกมยังไม่จบ แต่จังหวะเปลี่ยน อำนาจสั่นคลอน ความไม่แน่นอนขยาย ความรักที่กลายเป็นเกม ยังดำเนินต่อ ในซอยที่เริ่มหายใจได้อีกครั้ง เธอมองฉันนิ่ง ดวงตาที่เคยคมเริ่มอ่อนแรง โลหะลดต่ำลง ไม่ใช่เพราะเมตตา แต่เพราะเกมหมดแรง คนด้านหลังคลายมือ แรงกดหายไป ไหล่ฉันได้หายใจ เสียงเมืองไหลกลับมา รถผ่าน คนคุย ชีวิตเดินต่อ เธอถอนหายใจยาว รอยยิ้มจางหาย เหลือเพียงความเหนื่อย ฝนทิ้งร่องรอยบนพื้น เงาของเราจาง เหมือนเรื่องที่ควรจบ ฉันก้าวออกจากซอย แสงไฟถนนอบอุ่นขึ้น อากาศโล่งขึ้น เธอไม่ตามมา เพียงยืนอยู่ที่เดิม ถือความเงียบไว้แน่น โลหะสะท้อนแสงครั้งสุดท้าย ก่อนถูกเก็บ เสียงนั่นเบาลง ฉันไม่หันกลับ ปล่อยอดีตไว้หลังไหล่ หัวใจเต้นเป็นจังหวะใหม่ เกมอันตรายจบลง ไม่ด้วยชัยชนะ แต่ด้วยการเลือกเดินออกมา ความรักที่เคยบิดเบี้ยว ถูกทิ้งไว้ในซอยเปียกฝน ให้เมืองกลืนหาย ฉันเดินต่อ พร้อมลมหายใจที่เป็นของตัวเอง และความเงียบที่ปลอดภัย